Lego and Sun อี พี สิบเอ็ด เริ่มต้นค้นหาความจริง พระเจ้าไม่จริงนะ อลันพยายามซูมเข้าไปในภาพข่าวบนหน้าเว็บไซต์อาชญากรรมด้วยหัวใจที่เต้นราวกับมันจะกระเด็นกระดอนออกมา ก่อนยกมือสั่นๆแตะไปที่หน้าจอโน้ตบุ๊กตรงภาพบุคคลที่ถูกหามขึ้นบนรถพยาบาล แม้ร่างกายของคนในรูปภาพจะเต็มไปด้วยคราบเลือดและฝุ่นจากอิฐปูนที่โดนระเบิด แต่เขาก็จำได้ดี เพราะนั่นมันคือร่างกายของเขาเอง นี่มันอะไรกัน ทำไมร่างกายของเขายังไม่แหลกละเอียด แถมยังถูกหามขึ้นรถพยาบาล สรุปเขาตายแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ตาย แล้วทำไมถึงได้มาอยู่ในร่างของหวังซุน มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว มือเล็กเอื้อมไปพับหน้าจอโน้ตบุ๊กลง ก่อนหลับตา กัดปากตัวเองจนห่อเลือด พลางนึกถึงสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ ก่อนอื่นเขาตายแล้วใช่ไหม อลันส่ายหัวให้กับคำถามที่ผุดขึ้นมา ไม่สิ สิ่งที่เขาควรสนใจไม่ใช่ตัวเองตายหรือยังอยู่ แต่สิ่งที่ควรสนใจคือ ใครพยายามนำร่างของเขาส่งโรงพยาบาล เพราะขนาดถึงขั้นบุกเข้าไปถล่มองค์กรของคุณแดดขนาดนั้น หมายถึงต้องการกำจัดทุกคน แล้วทำไมถึงมีคนพยายามช่วยเขา และช่วยทำไม นั่นคือประเด็น อลันระบายลมหายใจออกมา ก่อนเดินไปเปิดม่านที่กั้นกระจกตรงระเบียง พลันสายตากลับไปสะดุดเข้ากับภาพเหตุการณ์เบื้องล่าง คนของป๊ากำลังลากชายหนุ่มผมบลอนร่างสูงตามแบบชาวยุโรปเข้าไปในตึกเล็ก อลันจะไม่สนใจเลย ถ้าอักษรบนแขนเสื้อของชายคนดังกล่าวไม่สกรีนอักษรคำว่า เค เอช เอ็น ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ขององค์กรเขา หรือไอ้หมอนี่จะเป็นมือปืนที่ยิงป๊า ตากลมพยายามสอดส่องว่าคนของป๊าจะพาไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวนั้นไปไว้ที่ไหน พลางนึกในใจ ป๊าคงต้องการสอบสวนสินะ ว่าใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง อลันสังเกตอยู่สักพัก จนเห็นลูกน้องของป๊าพากันเดินออกมา และตรงมาทางบ้านหลังใหญ่ที่เขาอยู่ตอนนี้ คงจะมารายงานป๊า อลันค่อยๆแง้มประตูออกดูเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของลูกน้องป๊าเดินผ่านหน้าห้องเขาไป ตรงห้องสุดทางเดินที่น่าจะเป็นห้องทำงานของป๊า อลันก็ไม่รีรอ รีบย่องไปแอบฟัง และโชคดีเป็นของเขา ที่ประตูห้องทำงานของป๊าดันปิดไม่สนิท เพราะความรีบร้อนของลูกน้องป๊าทำให้เสียงที่คุยกันภายในห้องเล็ดลอดออกมา จับตัวได้แล้วครับท่าน แต่ยังคงไม่เปิดปากพูดอะไร นี่เป็นเสียงของพี่อาจิง อลันจำได้ ก่อนจะเป็นเสียงพูดของป๊าที่ตอบกลับมา แล้วตอนนี้เอาตัวไปไว้ไหน ที่ห้องในตึกเล็กครับ โอเค งั้นพากันแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง เออ ท่านหวังไม่ไปเค้นเอาความจริงหรอครับ ไป แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ อลันรีบปลีกตัวเดินกลับมาในห้องนอนของตัวเองทันที เมื่อเห็นว่าลูกน้องของป๊าพากันหมุนตัวเดินออกมา อลันเดินไปมองดูผ่านกระจกตรงระเบียงอีกครั้ง ห้องที่ตึกเล็กงั้นหรอ อลันพึมพำกับตัวเอง พลางคิดว่าเขาควรจะแอบเข้าไปดูไอ้ฝรั่งตาน้ำข้าวนั้นดีไหม ก่อนเสียงในหัวจะตะโกนบอกว่าไปสิ เรื่องนี้มันเกี่ยวกับองค์กรของคุณแดดนะ แถมยังเกี่ยวกับการลอบสังหารป๊าอีก อลันหลับตาลงเพื่อดึงตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมา ก่อนลืมตาขึ้นอีกครั้ง ด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป มันเป็นแววตาที่อลันชอบใช้ในเวลาวางแผนหรือตอนเหนี่ยวไกปืน ปากเล็กก็ขมุบขมิบ คำนวณระยะทางจากตึกใหญ่ไปตึกเล็ก และเวลาที่จะพาตัวเองเข้าไปหาคนที่อยู่ด้านใน อีกอย่างที่สำคัญ คือกุญแจสำรองของตึกเล็ก อลันกระตุกยิ้มนิดหน่อย ก่อนเดินไปที่ชั้นล่าง ตรงเข้าไปยังห้องของหัวหน้าเมด อะ คุณหนูหวัง มีอะไรให้รับใช้หรอคะ ถึงได้เดินมาถึงนี่ หญิงร่างท้วมวัยกลางคนเอ่ยขึ้น ในตาแฝงไปด้วยความแปลกใจ เพราะคุณหนูคนเล็กของบ้านไม่เคยเดินมาสั่งงานถึงในนี้ เออ คือห้องของผมนะป้า ฝุ่นเยอะมากเลย ป้าช่วยไปบอกพี่เมดขึ้นไปทำความสะอาดหน่อยได้ไหมครับ มือเล็กแกล้งทำเป็นยกขึ้นถูจมูก ตายจริง ทำไมเมดพวกนั้นถึงได้ปล่อยให้ห้องของคุณหนูมีฝุ่น คงต้องเรียกมาตักเตือนกันหน่อยแล้ว งั้นป้าไปบอกพวกนั้นก่อนนะคะ ครับ อลันมองดูร่างท้วมของหญิงวัยกลางคน เดินผ่านหน้าของตัวเองออกไป ก่อนหันมามองรอบๆห้องว่ากุญแจสำรองของตึกเล็กอยู่ที่ไหน แล้วลงมือค้นตามโต๊ะ จนเจอพวงกุญแจสำรองมากมายที่อยู่ในลิ้นชัก ไม่ต้องเสียเวลาเดาให้ยาก เพราะแต่ละพวงมีป้ายกำกับไว้หมดแล้ว อลันรีบหยิบกุญแจที่ต้องการแล้วเดินออกจากห้องอย่างรวดเร็ว การหลบเลี่ยงสายตาของลูกน้องป๊าเข้ามาในตึกเล็กไม่ใช่ปัญหาสำหรับอลัน แถมพอเข้ามาภายในตัวตึกคนของป๊าก็มีแค่สองสามคน ส่วนมากจะกระจายกันอยู่ด้านนอก แกรก เสียงปลดล็อกประตูจากลูกกุญแจบนมือของอลันทำให้คนที่อยู่ด้านในขมวดคิ้วเข้าหากันก่อนจะเลิกตามองอย่างแปลกใจเมื่อร่างของเด็กหนุ่มผิวขาวซีดชาวเอเชียแทรกตัวเข้ามาอลันปิดประตูกลับไปตามเดิมก่อนหมุนตัวกลับมาจดจ้องฝรั่งตาน้ำข้าวที่ถูกมัดมือมัดเท้าติดกับเก้าอี้ภายในห้องสีขาวโปร่งตากลมตวัดมองคนที่ถูกเชือกพันธนาการไว้บนเก้าอี้ตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ๆยกมือจิ้มไปบนตัวอักษรย่อตรงแขนเสื้อของอีกฝ่าย เค เอช เอ็น งั้นเหรอ ปากเล็กกระตุกยิ้มแต่แววตากลับไม่ได้ยิ้มตามแม้แต่น้อยทำให้ร่างสูงเจ้าของในตาสีน้ำข้าวรู้สึกหวั่นใจแปลกๆกับแววตาแบบนั้นเพราะมันเหมือนกับแววตาของนักล่ามืออาชีพที่พร้อมปิดชีพของคนด้วยกระสุนปืนเพียงนัดเดียว นายเป็นคนของ เค เอช เอ็น งั้นเหรอ อลันถามคนตรงหน้าออกไปด้วยภาษาอังกฤษ นั่นมันไม่เกี่ยวกับเด็กอย่างนาย ภาษาอังกฤษสำเนียงอิตาลีถูกพ่นออกมาจากปากของร่างสูงในตาสีน้ำข้าวอลันเลิกคิ้วมองนิดหน่อย ที่ไม่ตอบว่าใช่เป็นเพราะความจริงนายไม่ใช่คนของ เค เอช เอ็น ฉันพูดถูกใช่ไหม คราวนี้เปลี่ยนมาพูดกับคนตรงหน้าเป็นภาษาอิตาลีซึ่งค่อนข้างสร้างความแปลกใจให้กับชายหนุ่มที่อยู่ในตำแหน่งจำเลยตอนนี้ นั่นมันก็ไม่เกี่ยวกับเด็กอย่างนายเหมือนกัน การสวนกับอลันด้วยภาษาอิตาลีของคนเป็นจำเลยเล่นเอาอลันชักสีหน้าอย่างหงุดหงิดขึ้นมา คำก็เด็กสองคำก็เด็กถ้าโดนเสยคางด้วยหมัดของเด็กจะยังปากดีอยู่ไหมแต่นั่นก็แค่ความคิดชั่ววูบของอลันเขาไม่ใช่พวกที่ชอบใช้ความรุนแรงพร่ำเพรื่อหรอกนะ ใช่มันจะไม่เกี่ยวกับฉันเลยถ้าเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับครอบครัวของฉัน อีกอย่าง เค เอช เอ็น ไม่เคยมีคนหน้าตาอย่างนาย พูดเหมือนกับเด็กอย่างนายรู้จักคนใน เค เอช เอ็น รู้จักหรือไม่ มันก็ไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่หน้าไม่อายอย่างนายที่แอบอ้างตัวเองเป็นคนของ เค เอช เอ็น ทั้งที่ความจริงไม่รู้กฎของ เค เอช เอ็น ด้วยซ้ำนายต้องการจะพูดอะไรกันแน่ คนที่อยู่ในฐานะจำเลยถามกลับไป เมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มตรงหน้าต้องการจะสื่ออะไรบางอย่างกับตน ก็ไม่ได้ต้องการอะไรแค่อยากจะดูหน้าคนที่แอบอ้างว่าเป็นคนของ เค เอช เอ็น อีกอย่างที่ฉันอยากจะบอกนายคือถ้าโดนสอบสวนก็ให้บอกความจริงไปซะ ว่าใครเป็นคนจ้างวานเพราะสิ่งที่คนพานายมาที่นี่ต้องการคือตัวการที่อยู่เบื้องหลัง ไม่ใช่ชีวิตนาย คิดจะเป็นนักฆ่ามืออาชีพนะ สนใจแค่เงินค่าจ้างและชีวิตของตัวเองแค่นั้นก็พอแล้ว อีกอย่างฉันหวังว่านายจะไม่โดนนายจ้างของนายตามมาปิดปากก่อนจะได้พูดความจริงนะ อลันย่อตัวลงนั่ง ยกมือขึ้นตบไปที่แก้มของชายหนุ่มที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้สองสามทีไม่แรงมากนัก พอให้เกิดเสียงดังแปะๆเบาๆ ก่อนยืดตัวขึ้นยืน หมุนเท้าเดินออกไป แต่ทว่าก่อนจะถึงประตู เด็กหนุ่มก็หยุดเดิน หันหน้ามองข้ามไหล่ไปยังคนที่นั่งจ้องแผ่นหลังของตัวเองตาเขม็ง อ๋อ เกือบลืมบอกไป คนที่อยู่ใน เค เอช เอ็น เขาไม่สกรีนอักษรตัวย่อขององค์กรไว้บนแขนเสื้อกันหรอกนะ เพราะ เค เอช เอ็น คือองค์กรของนักฆ่า ไม่ใช่หน่วยจู่โจมของพวกตำรวจที่อยากจะประกาศให้โลกรู้ว่าตัวเองคือใคร ทิ้งท้ายไว้แค่นั้น อลันก็ปลีกตัวออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว ปล่อยให้ชายหนุ่มเจ้าของนัยน์ตาสีน้ำข้าวขมวดคิ้วคิดตามคำพูดของเด็กหนุ่ม ทั้งอดแปลกใจไม่ได้ว่าเด็กนี่เป็นใคร ทำไมถึงได้รู้เรื่องที่เด็กทั่วไปไม่สมควรรู้ ไปไหนมา พี่เดินตามหาตั้งนาน อลันหยุดชะงักเท้าที่เพิ่งเดินออกมาจากห้องของป้าหัวหน้าเมด ภายหลังเอากุญแจไปไว้ที่เดิม ก่อนหันมามองร่างสูงเจ้าของเสียงทุ้ม พี่หวังฟู่ ร่างสูงเจ้าของใบหน้าคมคาย เผยยิ้มอ่อนโยนให้กับเด็กหนุ่ม ก่อนเดินเข้าไป ยกมือขึ้นยีหัวทุย ทำไมถึงได้ทำท่าทางตกใจขนาดนั้น อลันนิ่งค้างไปกับการกระทำดังกล่าว และน้ำเสียงที่ดูจะอ่อนโยนกว่าปกติ ก่อนค่อยๆเอียงศีรษะหนีมือหนาของคนตรงหน้า อย่างไม่ให้เสียมารยาท เพราะเขาไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ หวังซุนคนก่อนสนิทกับร่างสูงตรงหน้านี้ในระดับไหน ผมแค่ไม่คิดว่าพี่หวังฟู่จะมาบ้านนะครับ แล้วนี่พี่มาคุยธุระกับป๊าเหรอ ร่างสูงยกยิ้มนิดหน่อยให้กับอลัน ทำไมถึงคิดว่าพี่มาเพื่อคุยธุระกับอาหวังล่ะ ก็ไม่น่าจะมีเหตุผลอื่นนี่ครับ มีสิ อย่างเช่น พี่มาเพราะคิดถึงเรา อะ เออ อลันเบิกตาขึ้นเล็กน้อย กับคำพูดของร่างสูงตรงหน้าที่เหมือนอยากจะสื่ออะไรบางอย่างกับเขา ว่าแต่พี่หวังฟู่อยากจะสื่ออะไรกับเขาล่ะ อลันเตรียมอ้าปากจะถาม แต่ก็โดนพี่หวังฟางที่เดินลงมาจากบ้านพูดขัดขึ้นซะก่อน อ้าว พี่หวังฟู่มาแล้วเหรอคะ ป๊ากำลังรออยู่เลยค่ะ หวังฟู่พยักหน้าให้กับหญิงสาว ก่อนหันมาพูดกับอลัน งั้นพี่ไปหาคุณอาก่อนนะ หวังซุนน้อย อลันยืนนิ่งค้างอีกครั้ง เมื่อมือหนายกขึ้นมาเกี่ยแก้มเขาเบาๆ แล้วเดินเลยขึ้นไปบนห้องทำงานของป๊า ปล่อยให้อลันงงงันกับท่าทีของอีกฝ่าย อลันเดินขึ้นมาที่ห้องนอนก่อนปลีกตัวเข้าไปในห้องน้ำเดินไปกดปุ่มเปิดน้ำในอ่างจากุซซี่จัดการถอดเสื้อผ้าตัวเองจนร่างกายเปลือยเปล่าแล้วก้าวขาลงไปนอนแช่ในอ่างเอื้อมมือไปกดปุ่มทำน้ำวนแล้วทิ้งหัวลงกับขอบอ่างปล่อยให้กระแสน้ำวนในอ่างทำหน้าที่สร้างความผ่อนคลายให้กับร่างกายเผื่อว่าความคิดที่ตีกันในหัวตอนนี้จะหาจุดเชื่อมโยงกันได้ ได้เวลาค้นหาความจริงแล้วสินะ ปากเล็กพึมพำก่อนตากลมจะค่อยๆหลับลง